สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มีบอสตัวใหม่เข้ามาเนาะก็คือเซ็ตซาฮารานะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาตีให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำในเรื่องของการจัดทีมให้ดูด้วยเนาะว่าสำหรับวันแรกนี้เราจัดทีมแบบไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาดูในเซิร์ฟ global ด้วยนะครับว่าเซิร์ฟ global เนี่ยคนที่เขามีตัวตึงๆตัวครบๆแล้วนะครับเขาจัดกันประมาณไหนเนาะแต่ว่าบอสตัวนี้มันก็มีข้อจำกัดในการจัดทีมอยู่เนาะเพราะว่ามันจะแบ่งเป็นแต่ละเผ่าไปนะครับกว่าจะสามารถใช้ตัวละครของเราได้เนี่ยเราก็ต้องรอไปก่อนสักระยะหนึ่งนะแต่สำหรับวันแรกนี้เขามีเงื่อนไขคือเราสามารถใช้ได้แค่เผ่าเกรฟบอลเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแสงมืดเนี่ยจะใช้ได้แค่สกาลิต้าทารินและก็แบเรียลแค่3ตัวนะตัวอื่นจะใช้ไม่ได้นะครับผมและในส่วนของของรางวัลเนี่ยหลังจากที่เราตีบอสไปแล้วนะครับเราก็จะได้หินวิบัติมานะครับซึ่งหินนี้เราก็เก็บสะสมแล้วก็นำมาแลกของรางวัลในร้านค้าได้เลยนะครับก็จะมีลูกแก้วแสงมืด5ลูกเนาะแล้วก็มีกุญแจส้มอีก25ก้อนเลยนะครับผมและของรางวัลอื่นๆถ้าเราต้องการเนี่ยก็มาแลกให้ครบได้เลยนะครับสำหรับคนที่ติด top 20 หรือว่า top 100นะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือรางวัลองค์อาจนะครับตรงนี้เนี่ยเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะถ้าเก็บจนครบแล้วนะครับก็สามารถนำไปแลกเป็นกรอบรูปได้นะครับและก็จะได้เป็นกุญแจสีแดงมาด้วยนะครับก็ได้เยอะได้น้อยก็อยู่ที่อันดับที่เราทำได้นั่นเองนอกจากนี้ยังมีการจัดอันดับประจำวันด้วยนะครับสำหรับอันดับประจำวันเนาะก็ได้เหมือนเดิมนะครับเป็นรางวัลองค์อาจนะและก็ได้กุญแจแดงด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยคือดีมากเลยนะได้กุญแจแดงวันละ1ครั้งนะครับติดแค่ top 100ก็โอเคแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้กุญแจแดงแล้วก็แต้มนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วทีนี้ก็จะมีของรางวัลการจัดอันดับสุดท้ายด้วยนะครับก็คือในช่วงของการจบซีซั่นเนาะซึ่งอันนี้แหละสำคัญมากนะครับอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ตรงนี้นะคือสิ่งที่มันสำคัญจริงๆเนี่ยก็คือแบบ top 100นะครับขอแค่เพื่อนๆติด top 100ได้ก็พอเพื่อนๆจะได้แก่นห้วงลึกมานะครับซึ่งแก่นนี้เนี่ยสามารถนำไปตีบวกอาวุธประจำตัวนะครับจากเลเวล 20 ขึ้นไปเลเวล 25 ได้ทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องใช้ลูกแก้วสีแดงอะไรทั้งสิ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันโกงมากเลยนะคนที่มีกับคนที่ไม่มีมันก็จะเริ่มแตกต่างกันตั้งแต่ตรงนี้แหละในส่วนของคริสตัลดวงดาวนะครับหรือลูกแก้วแสงมืดเนาะก็ได้คนละ15เลยไม่ได้ต่างกันนะครับขอแค่ติด top 100ก็ได้เท่ากันหมดแล้วก็แฟชั่นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากเนาะใครชอบอยากจะได้ครบเซตนะครับก็ติด top 20 ให้ได้ส่วนถ้าเราไม่ติด top 20 ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็ได้แฟชั่นมาใช้งานคือมันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนอกจากความสวยงามนะครับเรียกได้ว่ากิจกรรมอันนี้เนี่ยขอแค่ติด top 100แค่นั้นก็คุ้มแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องติด top 20 ติด top 50 เนาะแค่ติด top 100ก็ได้เท่ากันแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับผมนอกจากแฟชั่นที่ไม่ได้มีผลอะไรนะครับทุกคนจะทำงานอยู่หรือเปิดมาเล่นต่อก็สนุกได้ทุกโหมดใน AFK Journey เกมที่ผู้เล่นทั่วโลกต่างตั้งตารอเติมเกมผ่านไลน์กับ Richman Shop ได้ Dragon Crystal ถูกคุ้มกว่าเติมเอง add เลย @richmanshop อย่าลืมใส่แอดและพิมพ์ตัวเล็กทั้งหมดด้วยนะครับและสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับหากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปหรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับโอเคแล้วทีนี้นะครับในการตีบอสเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการตีบอสในดินแดนแห่งความฝันเลยนะก็คือมาช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องตีไปทีละตัวก่อนเนาะตามระดับความยากนะครับอย่างเช่นตัวแรกเนี่ยระดับทั่วไปนะครับผมตีตายไปแล้วเนาะซึ่งต่อมาเนี่ยก็จะเป็นระดับยากนะครับซึ่งพอเราตีระดับยากครบ 100% เนี่ยบอสมันก็จะตายนะครับแล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึงบอสตัวสุดท้ายที่เป็นระดับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็คือบอสมันจะไม่มีทางตายเนาะแต่ว่าเราต้องไปวัดกันที่ใครทำ damage ได้มากที่สุดนั่นเองแล้วก็ในช่วงบอสตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะจัดทีมได้2ทีมนะอันนี้เผื่อใครไม่รู้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆเล่นไปถึงช่วงประมาณสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะต้องใช้ทีมที่2ด้วยซึ่งทีมที่2เนี่ยต้องใช้3ตัวละครเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูการวางตำแหน่ง position ด้วยนะว่าเขาวางตำแหน่งกันไว้ประมาณไหนนะครับโอเคแล้วทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ skill บอสกันบ้างเนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วบอสตัวนี้ไม่จำเป็นต้องดู skill อะไรเท่าไหร่ก็ได้นะครับคือถ้าจะเอาแบบสรุปเลยนะ skill ของเขาเนี่ยไม่ว่าเราจะวางตำแหน่งไว้ตรงไหนก็ตามนะครับมันจะมี skill ทรายดูดนะที่จะดูดทุกตัวละครของเรานะครับไปรวมกันอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ทำ damage ใส่แค่นั้นแหละนะครับเราจำกันไว้แค่นี้ก็พอแล้วก็จะมีการมุดนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นมาโจมตีนู่นนี่นั่นนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นการทำ damage แล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะคือ skill เนี่ยไม่ต้องโฟกัสอะไรมากนะสำหรับบอสตัวนี้แค่ใช้ตัวละครตามที่มันพอจะใช้ได้เนี่ยตามที่เขาแนะนำแค่นี้มันก็โอเคแล้วเพราะว่าตัวเลือกในการจัดทีมมันมีไม่เยอะเนาะเพราะมันมีข้อจำกัดอยู่นะครับแล้วก็บอสตัวนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยนะครับก็คือช่วงที่หมุนเวียนทีมนะครับก็คือที่เราต้องเปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆแบบนี้แหละแล้วก็ช่วงที่2จะเป็นปิดล้อมขั้นสุดนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นรางวัลองอาจนะครับซึ่งในช่วงหมุนเวียนทีมเนี่ยเราจะได้ใช้ฮีโร่แตกต่างกันไปแล้วแต่เผ่านะครับก็มีข้อจำกัดในการใช้งานเนาะไม่สามารถใช้ได้ตามใจนะครับแต่ว่าพอเราไปถึงช่วงที่2เนาะก็คือปิดล้อมขั้นสุดยอดนะครับช่วงนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ตัวละครทั้งหมดได้เลยนะครับในทีมที่เรามีเนาะในการท้าทายบอสตัวนี้นะครับโอเคทีนี้เราเข้าไปตีกันดีกว่านะครับอันนี้เป็นบอสตัวที่2นะคือผมเพิ่งลงไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็เลยยังไม่ถึงหมดไม่มีที่สิ้นสุดเนาะทีมที่เราจะใช้เนาะสำคัญสุดเลยคือทอรันนะครับอันนี้คือต้องเอามาแทงแน่นอนนะครับส่วนตัวที่2เนี่ยก็แนะนำเป็นคาโรลีนานะครับแล้วก็ถ้าใครมีสกาลิต้าก็ใช้สกาลิต้าได้เลยนะแต่ถ้าใครไม่มีสกาลิต้านะครับก็ให้ใช้เป็นตัว damage ตัวอื่นที่ระดับสูงที่สุดใน ID ที่เพื่อนๆมีเนาะเพราะว่าการที่ระดับสูงกว่าเนี่ยมันย่อมทำ damage หรือว่าทำคะแนนอะไรต่างๆได้ดีมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวไหนที่เพื่อนๆไม่มีนะครับหรือระดับต่ำๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปใช้งานเน้นใช้ตัวที่ระดับสูงที่สุดไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าตัวละครของเพื่อนๆระดับมันเท่าๆกันทั้งหมดเนี่ยก็ให้เลือกใช้ตามที่ผมแนะนำไว้ก่อนได้เลยนะครับซึ่งตัวที่2เราใช้คาโรลีนาเนาะแล้วก็สกาลิต้านะครับแล้วก็ใช้เป็นซีเซียนะครับหรือซินวีนาก็ได้เพื่อทำ damage เนาะแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยเราจะใช้ซีเซียก่อนแต่ว่าพอถึงช่วงที่เราจะจัดได้2ทีมเนี่ยเราจะเอาซีเซียไว้ทีมที่2นะทุกคนทีมแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวอื่นแทนเนาะแล้วก็ heal นะครับจะใช้เป็นลูโดวิกสำหรับใครที่ไม่มีลูโดวิกเนาะก็ใช้เป็นนิรุก็ได้นะครับถ้าไม่มีนิรุเนี่ยก็ไม่ต้องใช้นะครับเอาใช้เท่าที่ ทีมเรามีนั่นแหละแต่ถ้ามีไงก็ใช้เป็นนิรุหรือโรโดวิกก็ได้นะครับแล้วก็ทีมที่ผมใช้ก็จะวางตำแหน่งประมาณนี้นะครับก็เอาคาโรลีนาเนี่ยมายืนต่อท้ายของทอรันนะครับแล้วก็ซีเซียไว้ท้ายสุดเลยเอาลูโดวิกมายืนใกล้ๆนะครับระหว่างซีเซียกับซากาลิต้านะเพื่อให้เขาฮิลบริเวณประมาณนี้นะครับแต่ว่าจริงๆตัวนี้ไม่ได้มีผลอะไรหรอกเพราะว่าสุดท้ายก็จะโดนบอสรวบไปอยู่รวมกันอยู่ดีนะครับทุกคนและทีนี้ถ้าไม่ได้มีตัวตามนี้เนาะอย่างที่บอกเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นซินเวน่าก็ได้นะครับหรือไม่มีคาโรลีน่าเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ไวเปอร์นะครับและก็อีกอก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะเอาเท่าที่เรามีเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ได้เติมนะผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่ได้มีหลายตัวละครเนาะคือเน้นใช้เท่าที่มีไปก่อนนะครับแต่ถ้ามีตัวตามผมเนี่ยก็สามารถใช้ตามผมได้เลยนะก็จะใช้ประมาณนี้นะครับส่วนทีมที่ดีที่สุดเนี่ยเขาจะใช้เป็นทารินนะครับทุกคนแต่ว่าทาริน ID นี้ก็ไม่ได้ปั้นมาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูของสุลต่านกันนะว่าเขาใช้ทีมประมาณไหนตอนนี้เราใช้ทีมแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ skill เนี่ยของซีซั่นเนาะเขาจะใช้เป็นคาถาเรียกกลับนะครับแต่ถ้าของเราไม่มีก็ใช้เป็นอันนี้ก็ได้คาถาเศษดาวนะครับหรือจะใช้เป็นคาถาเพลาผ่านไปก่อนก็ได้เนาะ2อันนี้นะครับเน้นใช้ไปก่อนเลยถ้าเพื่อนๆมีอันไหนก็ใช้อันนั้นได้เลยตามสะดวกนะครับอยากยืนนานขึ้นก็ฮิลเข้าไปก็ได้เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยหลายๆคนน่าจะยังตีบอสไม่ผ่านกันนะครับหรือถ้าแบบฮิลไม่ทันนะครับตายเร็วเกินไปก็ใช้เป็นป้องกันก็ได้เพื่อให้ทีมของเราถึกขึ้นนั่นเองโอเคก็กดเริ่มเลยนะครับอันนี้น่าจะยังไม่ยากนะทุกคนกดตีทีเดียวก็ตายแล้วนะครับเห็นไหม30 หลอดนะครับทีเดียวบอสตายนะครับผมโอเคพอบอสตัวที่2ตายเนาะตัวที่3ก็จะเป็นระดับมหากาพย์นะครับอันนี้ก็ยังลุยกันเหมือนเดิมนะตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนกว่าจะถึงโหมดไม่มีที่สิ้นสุดเนาะแล้วก็ถึงตอนนั้นเนี่ยแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่าทีมนี้จะทำคะแนนได้เท่าไหร่ผ่านจากมหากาพย์1มาแล้วก็มาต่อที่บอสมหากาพย์2นะครับ จากบอสมหากาพย์2ก็ยังเป็นบอสมหากาพย์3อยู่นะครับยังไม่หมดนะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะต้องตีบอสไปอีกกี่ตัวนะถึงจะไปถึงโหมดไม่มีที่สิ้นสุดนะเดี๋ยวอันนี้เพื่อนๆก็ลองนับดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูเรื่อยๆเนาะ โอเคมหากาพย์3เสร็จยังมีมหากาพย์4อีกนะครับทุกคนไม่รู้ว่าของไทยเราไปถึงมหากาพย์ไหนกันแล้วนะแต่ว่าตอนนี้คือแบบมหากาพย์4ก็ยังไม่จบเลยนะครับคิดว่าน่าจะมีต่อมหากาพย์5นะแล้วถึงจะไปถึงโหมดไม่มีที่สิ้นสุดนะครับหรืออาจจะเป็นระดับยากก็ได้นะอันนี้ไม่มั่นใจนะครับตอนนี้เริ่มยากแล้วนะครับคือจากเดิมที่ตีทีเดียวตายตอนนี้เริ่มมียื้อบ้างวิ2วินะครับผมโอเคและสุดท้ายนะครับก็มาถึงโหมดไม่มีที่สิ้นสุดแล้วเนาะไม่มีมหากาพย์5นะพอจบมหากาพย์4เสร็จแล้วเนี่ยก็มาถึงโหมดไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับก็จะเป็นตัวสุดท้ายนั่นเองเนาะทีนี้เรามาดูทีมกันนะครับผมสำหรับทีมที่เขาใช้กันเนาะก็ประมาณนี้นะครับซึ่งเขาก็จะใช้เป็นทารินกันนะในส่วนของตำแหน่งการวางเนี่ยเขาก็จะวางแบบนี้นะครับผมก็ใช้ลูดวิกยืนตรงกลางเนาะเอาทอรานมายืนแท้งเหมือนเดิมเอาทารินมาทำ damage นะครับแล้วก็สกาลิต้าเปิดก่อนแล้วก็ damage เนาะใส่เซเซียเข้าไปด้วยนะครับผมสำหรับทีมแรกในส่วนของทีมที่2เนี่ยนิรุสำคัญมากเลยทุกคนคืออันนี้เนี่ยแบบว่า เอาออกไม่ได้เลยนะเพราะว่านีรุเราต้องใช้ heal ในทีมที่2เนาะถ้าอยากจะยืนได้นานมากขึ้นทำ damage ได้นานมากขึ้น damage ได้เรื่อยๆก็ต้องใช้นีรุในทีมที่2นะส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยมันแล้วแต่คนนะครับบางคนเขาก็ใช้เป็นนีรุอีกอร์แล้วก็เซเซียในทีมที่2นะเพื่อให้แบบมันยื้อได้นานขึ้นจาก summon ของเซเซียนะครับแล้วก็จากอีกอร์ที่มันปวดเรื่อยๆเนาะในส่วนของ artifact เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นดาบแดงอันนี้นะครับมันเป็น artifact ของ season นะแต่ถ้าของเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะใช้เป็นลูกไฟหรือเป็น artifact อันไหนก็ได้เน้นทำ damage ไว้ก่อนนะครับโอเคทีนี้มาดูของคนที่2กันบ้างนะครับคือพวกนี้เขาจะเริ่มตั้งทีมไม่เหมือนกันแล้วนะครับเห็นไหมตำแหน่งการวางก็เปลี่ยนไปนะครับใช้ลูโดวิกเนี่ยมาเชื่อมกับทอรันนะครับแล้วก็คารินกับสกาลิต้าเนี่ยยืนคู่กันเนาะคนละฝั่งนะครับแล้วก็ใช้คาโรลีนาด้วยของคนนี้นะครับผมคือเขาย้ายเซเซียเนี่ยมาอยู่ในทีมที่2นะทีมแรกก็เลยใช้คาโรลีนานะครับส่วนทีมที่2เนี่ยเขาก็ใช้นีรุเห็นไหมทุกคนเอานีรุมา heal เนาะสำคัญมากแล้วก็ใช้เซเซียมายืนตรงกลางนะครับให้นีรุเนี่ยเอามาเชื่อมตะเกียงนะครับใส่หัวให้กับเซเซียแล้วก็ใช้เวเปเลียนด้วยหรือถ้ามีอีกอร์เนี่ยผมคิดว่าใช้อีกอร์น่าจะดู work กว่านะครับเขาจะได้แบบกระโดดไปมาน่าจะตายได้ยากขึ้นนะโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองพยายามหาทีมใหม่ๆดูนะครับที่อาจจะไม่มีทาลีนเนาะเพราะว่าทาลีนเนี่ยเราเห็นกันอยู่แล้วว่าทำ damage ได้ดีกว่าแน่นอนแต่ว่าในเซิร์ฟไทยของเราน่าจะไม่มีคนปั้นทาลีนกันมานะครับผมก็เดี๋ยวลองหานี่เจอแล้วนะครับของคนนี้นะครับผมเขาไม่มีทาลีนเนาะเขาก็ใช้เป็นทีมตามนี้เลยนะครับมีทอรันสกาลิต้าคาโรลีนาลูโดวิกเลยก็ไวเปเลียนเหมือนเดิมซึ่งทีมแรกถ้าเพื่อนๆไม่มีลูโดวิกก็อาจจะไม่ใช้เนาะใช้เป็น damage ไปเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ค่อยเอานีรุมา heal นะครับในทีมที่2นะครับหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นนีรุแทนลูโดวิกในทีมแรกก็ได้เนาะถ้าเพื่อนๆไม่ได้มี heal 2ตัวนะครับแล้วทีมที่2เนี่ยก็ใช้ตามนี้ใช้อีกอร์ซินเวน่าแล้วก็เซเซียนะครับแบบนี้ก็ work เหมือนกันนะก็สามารถทำตามได้นะครับโอเคส่วนทีมอื่นๆที่เหลือนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะไม่ได้มีแตกต่างกันเยอะมากนะครับเขาก็จะจัดเป็นเหมือนกันซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าก็ก๊อปกันมานะครับก็วางๆตามกันเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการจัดทีมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอก๊อปเป็นทีมแรกละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอาบางตัวนะนี่นะครับก๊อป top server เนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะครับเอาทารีนออกนะแล้วก็ผมจะใส่เป็นซินวาน่านะครับเอามาเชื่อมกับอันนี้แทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่งนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็อันนี้ใช้เป็นสิงโตเนาะส่วนทีมที่2เนี่ยใช้ artifact เป็นดาบนะครับแล้วก็ผมจะใช้นิรุแน่นอนอยู่แล้วใส่นิรุเข้าไปแล้วก็โอ้โหอีกอร์ไม่ได้อัพมานะครับก็ว่าทำไมบางคนไม่ใช้งานเนาะคือถ้าเพื่อนๆมีอีกอร์เนี่ยก็ใช้เป็นอีกอร์ได้นะครับแล้วก็อาจจะใช้เป็นเบเลียวก็ได้นะผมเห็นคนแนะนำอยู่ใช้เป็นเบเลียวนะครับถ้าปั้นมาย้ำว่าถ้าปั้นมานะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ปั้นกันมาเนาะเขาก็เลยจะใช้เซเซียแทนนะครับในส่วนของทีมที่2ประมาณนี้นะครับผมก็อาจจะใช้ประมาณนี้นะครับหรือว่าของทีมที่2เนาะเปลี่ยนใหม่นะเอาเซเซียมาไว้ทีมที่2ดีกว่าแล้วก็อีกอร์เนี่ยผมขอลอง turn แรกก่อนถ้าอีกอร์ทำ damage ได้ไม่เยอะผมค่อยมาเปลี่ยนเป็นซินเวน่าใส่แทนนะครับตอนนี้ขอลอง test แบบนี้ไปก่อนแล้วก็ทีมแรกเนี่ยเมื่อกี้ผมเอาเซเซียออกเนาะผมก็จะใช้เป็น ซิเวน่าใส่ไปแทนละกันเพราะว่าระดับเขาสูงกว่าเลยก็มีอาวุธประจำตัวที่ดีกว่าเนาะคิดว่าน่าจะทำ damage ได้เยอะมากกว่านะครับโอเคใส่ไปตามนี้นะครับมาลองดูกันว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะของ ID นี้นะครับในระหว่างที่เราต่อสู้เนี่ยเราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆขี้เกียจดูนะเพราะว่ามันอาจจะนานเกินไปนะครับ โอเค ตอนนี้น่าจะ 12,000 ล้านนะครับ ถ้าผมบวกไม่ผิดนะแล้วก็หมดแล้วนะครับ ผมได้ 13,000 นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูทีมที่2เนาะ ตอนนี้นะครับผมก็มีนิรุ อีกอ แล้วก็เซเซียนะครับ คิดว่าน่าจะพอช่วยได้ เดี๋ยวถ้ามันไม่ work เนี่ย ค่อยลองเปลี่ยนตามสุลต่านคนอื่นดูนะครับ ว่าเขาใช้ทีมแบบนั้นเนี่ย มันจะทำคะแนนได้เยอะมากกว่าหรือเปล่า โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมแรกเนาะก็ทำ damage รวมไปได้ 17,000 ล้านนะครับผมอยู่อันดับที่ 33 นะ คือของเซิร์ฟ global เนี่ยเขาจะมีการแบ่งเขตแล้วก็แบบแข่งข้ามเขตนะก็คือจะเอาเซิร์ฟอื่นๆเนี่ยมาแข่งรวมกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขเซิร์ฟนั้นๆเนี่ยกำกับไว้อยู่ตามข้างหลังชื่อเนาะว่าคนไหนเนี่ยเข้ามาจากเซิร์ฟไหนนะเห็นไหมอันนี้เซิร์ฟ77 อันนี้เซิร์ฟ S72 นะครับเซิร์ฟ S86 อะไรอย่างเงี้ยคือสุลต่านจากหลายๆเซิร์ฟมารวมกันอ่ะมันก็เลยแบบแอบยากอยู่นะของเซิร์ฟ global ขนาดเติมเยอะหรือว่าเราเป็นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟของเราก็ตามเนาะแต่ว่าพอไปเทียบกับเซิร์ฟอื่นๆนะครับที่อยู่ในเขตเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะคะแนนไม่ได้สูงมากนะครับทุกคนก็อันเนี้ยอยู่ top 33 แต่ก็อย่างที่บอกว่ากิจกรรมนี้ขอแค่ติด top 100ได้ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นที่1 top 10 หรือ top 20 อะไรแบบนั้นก็ได้เนาะขอแค่ top 100แค่นั้นก็ได้ของรางวัลดีๆแล้วนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนใช้ตามคนแรกคนนี้เหมือนเดิมนะเมื่อกี้ผมเปลี่ยนออกใช่ไหมทีนี้ลองใช้ตามเขาดูบ้างนะครับทีมที่2ก็ใช้เป็นตามนี้เลยส่วนทีมแรกเนี่ยเราไม่มี talene เนาะก็จะเอาเป็นคาโรลีนามาใส่แทนนะครับเพื่อทำ damage ได้สูงกว่าเพราะว่าระดับเนี่ยมันต่างกันเยอะมากๆก็มาลองดูนะครับว่าจะได้เยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะเมื่อกี้เราได้17นะครับหรือว่า 17,000 ล้านนะพอใช้เป็นทีมนี้มาดูว่าจะเพิ่มได้เยอะมากแค่ไหนนะครับ โอเคก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรอบนี้ทำ damage เป็น 18,000 นะครับแล้วก็อันดับเพิ่มขึ้นมาเป็นอันดับที่ 27 เนาะก็ถือว่าทีมนี้เนี่ยดู work กว่านะคือจัดตามสุลต่านคือน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะทุกคนโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอสของวันแรกเนาะเพื่อนๆก็สามารถดูเป็นแนวทางแล้วก็นำไปปรับใช้กันได้เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะส่วนวันอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าอยากจะดูกันหรือเปล่านะครับถ้าอยากจะดูว่าในเซิร์ฟ global เขาใช้ทีมไหนตีนะของวันอื่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับถ้ามีคนอยากดูเยอะเดี๋ยวผมก็จะทำให้นะครับหรือไม่ก็ผมอาจจะ เก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอให้มันปลดล็อกครบทุกทีมก่อนนะครับแล้วค่อยแบบว่าพามาดูทีเดียวไปเลยเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะทำแบบไหนนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆอยากดูในรูปแบบไหนอยากดูยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ